คำขึ้นเฮือนใหม่ โอ้ย พวกเจ้านี่หาบกระดอนค้อนกระต่าขนสิ่งขนของมาแต่ไส ข้าน้อยมาแต่เมืองคำพอง เป็นเมืองมั่งคั่งสมบูรณ์ ได้ยินข่าวว่าลูกหลานปลูกเฮือนใหม่ใหญ่หนา ว่าสิมาค้ำมาคูณให้ผักกุ่มซุ่มเย็นอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี บ่ให้อึด บ่ให้อยาก บ่ให้ขาด บ่ให้เขินทุกอันทุกแนวแล้ว เพิ่นได้หยังมานำแหน่ ได้มาพร้อมทุกอันทุกแนวแล้ว คันได้มาละมีหยังแหน่ ได้มามื้อนี้ก็มีกุบส่องฟ้า ผ้าส่องดาว ข้อยข้าญิงชาย ผ้าผ่อนท่อนสไบ ข้าวน้ำซ้ำปลา มีดไม้แหลมหลาว แก้วแหวนเงินทองได้มาพร้อม ช้างม้างัวควาย เนื้อเถิกเอิกลาย แหลูกทอง มองลูกกัว น้ำมันก็ได้มา คันสิมาคูณค้ำเฮือนซานหลานลูก ก่อนสิขึ้นสู่บ้านเฮือนใหญ่หลังงาม กะสิถามคำควรส่วนจามาเดี๋ยวนี้ ตามคัมภีร์ในตอนนี้ ให้เจ้าบ้านหลังนี้ชื่อว่าจั่งใดแหน่ ฟังเด้อสิเว้าสู่ฟัง เสาต้นที่หนึ่งชื่อว่าพิทักษ์พงษ์นางงาม ต้นที่สองชื่อว่านาเมืองธม ต้นที่สามชื่อว่าส้มพระนคร ต้นที่สี่ชื่อว่าท้าวขวัญเมือง ต้นที่ห้าชื่อว่าเฮือนพระราหู ต้นที่หกชื่อว่าขุนพระคลัง ต้นที่เจ็ดชื่อว่าพังโพยไพร ต้นที่แปดชื่อว่าชัยมงคล ต้นที่เก้าชื่อว่าใจตั้งมั่น ดั้งชื่อว่าเจ้าต่อ ปองหล่อชื่อว่านางคำไหล บันไดชื่อว่านางคำแก้ว ขางตรงชื่อว่าท้าวองอาจ แป้นกาดชื่อว่าท้าวบุญเย็น ฝาเส้นชื่อว่าท้าวสัตย์ซื่อ สะยัวคือชื่อว่าท้าวคำแขน เครื่องระแนนนี่ชื่อว่าท้าวปอละไม อกไก่ชื่อว่าท้าวบุญโฮม ปั้นลมชื่อว่าท้าวบุญเฮือง เขียงไคนี่ชื่อว่านางสมเฒ่า ก้อนเส้าชื่อว่านางคำสู้ ประตูหน้าต่างชื่อว่านางลมทอ คุมาเข้าชื่อว่าท้าวบุญหนา หลังคาชื่อว่าท้าวปกป้อง ยกขึ้นแล้วดีงามอ่องตอง ชื่อว่าท้าวบุญมั่นขวัญยืน นอนกลางคืนก็ให้ฝันดีมีโชค นอนกลางเว็นบ่ให้มีโรคภัยมาเบียดเบียน นี่ละเพิ่นเอิ้นว่าเฮือนอินทร์พรหมตกแต่ง เฮือนพญาแถนแบ่งให้มาเป็นมูล ผู้ใดมาอยู่กะค้ำคูณมูลมั่ง ช้างม้าอั่งเต็มถุน ข้าวเปียกปูนเต็มเล้า มาอยู่แล้วกะให้อยู่ซุ่มกินเย็น เคราะห์กะบ่ให้เข็ญ เวรกะบ่ให้ใกล้ มีแต่ได้กับได้ มีแต่มีกับมี นี่ละเพิ่นเอิ้นว่าเฮือนเศรษฐี เฮือนคำเก้ากะปุม เฮือนอยู่ซุ่มกินเย็น เป็นนำศีลของเจ้า วาสนานำส่งเจ้าตรงลง บุญนำส่งเจ้าแท้น้อ เจ้าต้องล่องทองคำอันล้ำค่า บุญหลายจั่งได้พ้อ บุญน้อยแม่นบ่เห็นแท้ใด คันมาค้ำมาคูณให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแฮง ได้มาทุกอันทุกแนวแล้วกะเชิญขึ้นมาถอน